ของ อ่าน้องนุกนะครับ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนะครับ นะครับ นะครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วนะครับ แล้วแต่จะคิดเลยนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับผม ที่เห็นพี่แก๊ปก็หัวเราะแล้วบ้ากระมังอะไร นะครับ ก็ฝากซิทคอมที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับผม น่าจะเป็นซิทคอมภาคสองนะครับ บ้านสิงห์สตอรี่นะครับ ภาคสองก็ฝากทุกคน รอชมนะครับ น่าจะเป็นปลายเดือนนี้แหละนะครับ ถ้าพี่วีวีไม่ขี้ค้านอ่าตัดนะครับ น่าจะได้ชมกันเร็วนี้นะครับ นะครับ ได้ชมกันแน่นอนฮาขี้แตกขี้แตกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ น้องออมแอมเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่มีผลต่อซิทคอมหรอกนะครับ ก็เอาเข้ามาเฉยๆนะครับ
มาแล้ว
ทำอะไรคะ
อะไรก็ได้ ให้พี่ยูบายเบิ้งคิงให้
พ่อเฒ่าว่างไงพ่อเฒ่า
คิดฮอดลูกเขย
ดูว่าพ่อเฒ่าคิดฮอดลูกเขยพี่น้อง
แล้วเมาเหลาซื้อดอก
คิดฮอดแก๊บ คิดฮอดคิดฮอดแก๊ปเปอร์เด้อว่าซั่น คือพ่อเฒ่าอะ
อันนี้
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่าคิดฮอดลูกเขยว่าซั่น ผมก็บ่เข้าใจว่าคิดฮอดผมอิหยังนะครับ ผมบ่เคยเห็น ผมเคยเห็นหน้าพ่อเฒ่าผมเทื่อเดียวนะครับ ไปงานอยู่อั่นยโส
ป้าพ่อเฒ่าอ้วเต็มปากเต็มคำแล้วสู
เต็มปาก เต็มปาก
ทำว่าอยากอายปากเจ้าของเนาะ
เอากับพ่อเฒ่าก็ว่าพ่อเฒ่าตัวเนาะ ค้างค้างค้างสะดุด ค้างเอียงอีก
ก็มีติแคป
ค้างจ้า ไม่ค้างนะคะ อ่ะไปคุยกันดีๆก่อนครับ พูดถึงว่าค้างพูดถึงว่าบ่ค้าง พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า ก็พ่อเฒ่าก็เมาไปนะครับ ผมก็ ว่าจะชวนพ่อเฒ่ามาขอนแก่นนะครับ น่าจะมาเก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะครับ น่าจะมวนกันนะครับฟ้อนอ้อมกันคือสิมวนเนาะ เนาะเราซื้อยังเราซื้อพ่อยังยัง
ภาษา
พ่อยังสักดาคือกันครับผมก็ซื้อสักดาเด้ นะครับ นะครับก็คือสิมวนเนาะฟ้อนอ้อมกันเนาะ
เตะปาก เตะปาก
สิเตะฮอดปากสิเตะฮอดปาก เอฟ ซี เลยพ่อเฒ่าไป
คิดตับอยู่ไหม
เออพ่อเฒ่าเด้
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเด้เลือดเลยเด้เลือดวังวังวังเศร้าเด้วังแรงนี่
จะมาว่าเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสามหมดแล้วพ่อออกมาจะเป็นคนที่เงียบมากนะคะบ่ปากบ่แต่ถ้าได้กินเหล้ากินเบียร์นะวะโอ้ยปานไอ้แก๊ปเก็บส่งบอยู่มือนั่น
แล้วมันก็ว่าไปสละนะครับ ก็ขออนุญาตเรียกพ่อเฒ่านะครับ แล้วห้าเด้พ่อแมม
เป็นคนตลกจะไปหาอัน
ยุไปเลยเนี่ย
ทุกคนเขาร้อนหมดถามพี่อิ๋วดูพี่อิ๋วก็ร้อน
ขาวจังเลย ฮะ
โอ้ยเบิ่งแล้วข่อยก็รักตัวละเนาะ ก็ย้อนจะตกหลุมรักข่อย
ขาวจังเลย
อยากจะตกมาก
ขาวจังเลย
ไปขี้เดียดเนาะ เบิ่งแล้วข่อยตาฮักตัวละ
พี่อยากลึกเธอจังเลย
อีแค่หวัง
ขอขออนุญาตหอมแก้มได้ไหม
โอ้ยดี เซ
พี่อยากหอมแก้มเธอนะ
อุ้ยจะมาหาเว้ามั่วซั่วเลย
หอมแอมน้องพี่พี่ครั้งเดียวอ๋อครั้งเดียว
อ่ะ โอ้ยอีใจร้าย
ถึงใจถึงใจ
พี่อิ๋วมักหลายพี่อิ๋ว
ถึงใจถึงใจ
หอมเลยหอมไหมล่ะกล้าหอมไหมให้หอมอ่ะ
เอาติดจับกล้องให้อ่ะ
อย่าไปนอนฝันได้คนดิ
เอาเนี่ยไปมันเอาเนี่ยจริงๆครับน้องน้องสาวผม
โอ้ยพี่อิ๋วเข้ามา
เอ้าผมขอดูหน่อยใครอยากให้ผมคบกับออมแอมครับกดหนึ่งมานะครับ
คนดอกของโกดเอฟซี
คนมากดดอกคนคือมีคนที่รักพี่อะชอบพี่อยากให้พี่เป็นโสดนะเยอะมากในนี้นะครับ
ชอบใจอยู่ เป็น
โอ้ขอบคุณมงกุฎนะครับ
เสียผิวเต๊ะอยู่
เป็นคู่ใดก็ไปเป็นอากาศสำหรับเขา
นั่นไม่ค่อยมีใครกดหรอกเพราะว่ายังไงเขาก็ห่วงพี่อยู่แล้วพี่พี เอฟ ซี อ่ะถ้าเขาห่วงเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผมมีแฟนอยากเป็นโสดโอ้โหกดหนึ่งคืออะไรเดี๋ยววะ
ไอ้แก้วโอ้ยหน้าเจ้าคือ
ป้าดกดหนึ่งอะไรเนี่ย อะไร
หน้าเจ้าคือพริกเล็ดแถวว่าหน้าเฮ็ดอุ่มปุ่มอยู่
เขากดหนึ่งเยอะอะเราจะไม่ได้เป็นแฟนจริงหรอแมว
นี่พยานรัก
เนี่ยป้าป๋าป้าป๋ามาแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ป้าป๋าก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะจะจะหาบอกหมวดสวนเลยบอกเลย ไม่แล้วบอกเลย
ใครเข้าใครเข้า
ไม่แล้วก็ละไข่แล้วบอก
เหยียบเลย
ซื้อว่าสุดยอดเราไปซื้อรถยิงปืนเลย
รีบเหยียบเลย
จะขึ้นเหยียบบาดจะขึ้นเหยียบ
เหียตะพอป่ะ
เปลี่ยนกล่องไปเปลี่ยนกล่อง
อ่ะ
คนไม่ใจแล้วถ้าบอกเชื่อป่าคิดว่าหมาสั่งหน่อยจะ
มันลำบากว่าเด้มันเงียบกิ๊บ
กล้าไหนแกปเปอร์ แต่งเลยโอ้แต่งอย่างก็โยกยังครบอยู่ จะมักอ่ะ
ว่าเราบ่ดึกเขาเจ้าหัว
จะมักกันแล้วมันโอ้ยมักว่ามักกว่ากะสิบอกยี่สิบว่าเนี่ย เคยไอ้ตัวละ <laughs> จะมักกันแล้วบอกใครดู <laughs> ก็อยากรู้นะ <laughs> เขาบอกแล้ว โอ้
หยิบนั่งก็ได้พี่
ทุกคน ค่าดองผมไม่มีหรอก ผมบอกแล้ว
เออบาทไม่ท่าผิดอะบาทนี้ เคลื่อน
สู้ตายก็สู้ตาย
เราพูดเรื่องอื่นไหมทุกคน
ตาบ่มีบ่ได้ซื้อหยัง
พูดเรื่องอื่นเนาะมันจะได้ สนุกกว่านี้นะครับ ตลกตลกก็ได้เนาะ เนาะเอาเอาเลือกคอมเมนต์ซะครับ ไม่งั้นผมบล็อกนะครับ ผมบล็อกนะ <laughs> บอกว่ากดดื้อกดดื้อ
กดหนึ่งผู้ใดกดหนึ่งไล่บล็อกเลยเหรอ
แมน
นั่นตายกันเถอะคุณ
ผมก็เป็นคนเสียอาการตลอดแหละทุกคน ผมเป็นคนเก็บอาการแบบเรื่องอย่างเงี้ย
โอ้ยทำ
ทุกคนอย่าอย่ากดจกอย่าอย่ายุผมนะครับ เพราะว่า
อย่าเพิ่งฆ่านะ
ยังมีคนที่ ต้องการให้ผมเป็นโสดประมาณ หนึ่งหมื่นท่านนะครับ อย่า เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะครับ ทุกคน มากดหนึ่งเอากดเอาเข้าไป
ตายเนี่ยตายเนี่ย
ตายง่าย
ไอ้เสียปืน
โอ้แก๊ง Free Fire มาแล้วครับทุกคนมันเสียงดังมากนะครับ แก๊ง Free Fire นำโดยพี่สิงห์นะครับ
ตายตายตาย
ตายยัง
นั่นนะครับได้ แล้วก็
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกสีซ้ำก็แบบ